สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อกล้อง Smart Otoscope กับโทรศัพท์มือถือกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android ก็สามารถสแกน QR Code จากคู่มือการใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อสแกนคู่มือการใช้งานแล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้กดที่ For Android Device Free Download ค่ะ กดดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นกดติดตั้งค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดนะคะ กดอนุญาตขณะใช้แอปนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ กดปุ่มค้างไว้นะคะ แบตเตอรี่เต็มจะขึ้น4ขีดแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักให้อุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้กันค่ะ กดแอปที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือก Wi-Fi Otoscope นะคะ กด Next Step ค่ะ เลือก Wi-Fi Setting ค่ะ กดเปิด Wi-Fi เลือก Smart Otoscope ค่ะ กลับไปที่แอปนะคะ กล้องกับโทรศัพท์เชื่อมต่อกันแล้วจะขึ้น Connect ในช่องสีเขียวแบบนี้นะคะ กด Capture Your First Video เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพโชว์บนจอโทรศัพท์แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันที่ 1 วิดีโอค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 Photo ค่ะ ฟังก์ชันที่ 3 Gallery นะคะ ถ้าภาพไม่กลับหัว มุมบนขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นสีขาว แต่ถ้าในกรณีที่ภาพกลับหัวอยู่ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ กดกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ภาพจะได้ตรง เวลาส่องหูหรือจมูก ถ้าเป็นข้างซ้ายให้กดที่หูซ้าย ถ้าเป็นข้างขวาให้กดที่หูขวานะคะ เดี๋ยวเรามาลองบันทึกวิดีโอกันดูนะคะ กดบันทึก กดหยุดค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 Photo ภาพทั้งหมดก็จะถูกเก็บเข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ การแชร์ภาพ ให้กดที่แกลเลอรี่ค่ะ กดเลือกที่รูปภาพนะคะ กดแชร์ค่ะ เลือก Wi-Fi Setting นะคะ จากนั้นก็เลือกสัญญาณปกติของเราที่ใช้ปัจจุบันได้เลยค่ะ กลับไปที่โปรแกรมนะคะ กดแชร์ สามารถแชร์ได้หลายฟังก์ชันเลยนะคะ จะเลือกแชร์ Line แชร์ Facebook หรือว่า Gmail ได้หมดเลยค่ะ ถ้ายังไม่พร้อมแชร์ไฟล์ภาพในขณะนั้นนะคะ ให้กดกากบาทก่อน เมื่อกลับมาจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ารูปภาพทั้งหมดที่เราบันทึกไว้ จะไปอยู่แกลเลอรี่ในโทรศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ การดูแลรักษากล้องนะคะ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด ได้ทั้งตัวเลยค่ะ หากเกิดปัญหากล้องมัวนะคะ ภาพเบลอ ให้เราใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดที่ปลายกล้องค่ะ